รู้แต่ว่าไม่ตาย ว่ามูซันไอ้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ปิดเป็นความลับอะไรสักอย่างของมันนี่แหละมูซัน วิทมันไม่ฆ่าอาจารย์ตัวเองหรอก
เรื่องเฮนี่
แม่งตอนโดนตอนตอนโดนเสียบยังหัวเราะอีกเลยสัตว์
เรื่องเฮนี่ฆ่าอาจารย์ตัวเองกันเป็นว่าเล่นมึงบอกไม่ฆ่าอาจารย์ตัวเอง
เออกูกูคิดว่ามูซันมันมีเหตุผลอะไรสักอย่างแต่มันแต่กูว่าปู่กัฟไม่ตาย เพราะกูเป็นคนเขียนกูเพนกูคือโอดะ
ปัญญาอ่อน เป็นได้แค่โอตาคุอะมึงอะ
<laughs> โอตาหน้ามึงไอสัตว์ เข้ามาขานี้หายไปเลยนะ
จ้า บอกพี่เล่นแล้วก็เขียนไปไกล
ไม่คือ กูกำลังกูกำลังอัด trailer ไอ้ Tomb Raider อยู่ แล้วทีนี้พวกมึงก็พูดโอทาคุงโอทาคุกูเลยขำ
มึงก็ไม่บอกแหละเฮียว่ากำลังจะอัดแล้วนะ
กูจะรู้ไหมไอสัตว์
กูจะได้เงียบ
เฮ้ย
เมื่อมึงบอกมึงเข้าเกมอยู่
ตอนแรก ตอนแรกมันเงียบไงตอนแรกอะมันก็ช็อต feel ตอนที่พอพูดถึงโอทาคุ เล่ามาตั้งแต่มูซันตายเป็นอาจารย์โอดะ
ไอ้เหี้ย
อย่างหา
เว้ย
ก็เอาลงซะเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
นี่มึงจะขายกูเหรอฮะ
เออ มาเปิดตัวต้อนรับ ท่านผู้ชมกับหนูๆทุกคน กับเกม Dead by Daylight นะครับ กับตัวละคร Tomb Raider ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ โหมดใหม่นะครับ สอง วี เอส แปด
หมดแห่งความโกลาหล
ก็ลองหน มาลอง เมื่อมีอะไรใหม่ๆมาเราก็ต้องลอง
เชิญด้วย
ตัวละครซ้ำได้ไปเลย
ทำไม่ได้ก็ตายห่าพอดี
ทำไม่ได้ก็เฮียอะไรสัตว์ กูยังเฟิงมินซ้ำกับคนอื่นอยู่เลยอาจจะเฟิงมินห้าหกแปดตัวก็ได้ไอสัตว์
กูเออ กูเห็นเขาเล่นแม่งเล่นแม่งแปดตัว เฟิงมินแปดตัว
ดับเบิลวอร์ดละกูอะ
กดไปเลยเพื่อนเพื่อนน้อย
มันเลือก perk ไม่ได้นี่หว่า
คอยนาน ใช่ปะ
เนี่ยทักษะเนี่ย ทักษะทีมนู่นนั่นนี่เนี่ยมันเลือกเลือก
เงิม มันคือ
perk ไม่ได้เลยแล้วมันจะโกงกันไปวะเนี่ย
มันเอาไปทำอ่ะ
อ่ะเออว่ะ
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันเลือก perk ไม่ได้อ่ะมันอ่ะมันเลือกได้
เปลี่ยนทักษะโดยตรงไม่ได้เปลี่ยนคลาสของคุณเพื่อให้ได้ทักษะอื่นมา
เป็นคลาสด้วย
มันเลือกคลาสได้เว้ย
อุ้ย
เออ
ทำไมเจอห้องไวจัง
เอาไปห้องเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวห้องไว้
มีคนเล่นเยอะเลยเนี่ยโหมดเนี่ยกู
โอ้โห
กู
ก็ได้ละ
กูกำลังปรับคลาสอยู่
เฮ้ยเอด้าเฮ้ยไม่ใช่ลาล่าคอฟ
เฮ้ย อย่ากดออกกดออกจากล็อบบี้
มึงกดออกอ่ะ
ไม่ไม่เฮ้ยลอล่าคอป
ลาลาคอฟว่ะ
ลอล่าคอป เนี่ยตัวละคร ใน
ชื่อของจองกับผม เลย
Tomb Raider ชื่ออะไร
ลาลาออน
เดี๋ยวใครรู้บ้างไอ้ปวดปรับไอ้เนี้ยปรับยังไง
<laughs> ออกไปเลย
เฟิร์สปรับยังไงวะ
พยาบาล
กูไม่รู้
ปรับอะไร
เนี่ยเนี่ยเห็นเขาปรับคลาสกันเนี่ยเขาปรับอะไร
เออนี่ไงเข้าตรงไอ้ของอ่ะ
เข้าตรงของ
ทางซ้ายอ่ะ โหลดโหลดเอาอ่ะ
อ๋อโหลดเอาโหลดเอา
มันมีเลือกคลาสอยู่แต่ละคลาสก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างเนี่ย เผยออร่าแท่นไม้
คืออะไรวะ
เออกูเป็นสายปั่นแล้วกันนะ
คืออะไรวะ เปลี่ยนยังไงอะ
ดึงไปใส่ยังไงจาน
สายบน
อ๋อ
ไม่มึงแค่ลงมาเลือกข้างล่างข้างล่างคลังไอเทมเนี่ย
อ๋อตรงตรงตรงทักษะ
เออ
ฮะอ๋ออันนี้คลังไอเทม
ข้างล่างล่างล่างทักษะเออนั่นแหละ
อ๋อผู้ที่สามารถนำมา
ไหนวะ
กูเอาสำรวจแล้วกันนะ ภัยอันตรายแล้วความลับที่ซ่อนอยู่น่าจะเป็น
ตำรวจอ๋อ
น่าจะเป็น perk ไอเนี่ย perk perk แมวกับ perk หา
พยาบาล
โทเทม
โอ้แม่งเอ้ยไม่ทัน
จบจบแล้วไม่ได้อะไร กำลังอ่านอย่างเมามันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้ามีแค่สี่วะหรือว่าไปอยู่หน้าอื่นอีก
อยู่หน้าอื่นอีก
มันคนละหน้ามัน
คนละหน้า
มันแบ่งเป็นสี่สี่ไง
มันอยู่อีกหน้าหนึ่ง
กูเอาสำรวจมานะ
ผมปรากฏว่าก่อนจบดิเหลือเราสามคนบวกกับฆาตกรสองตัว
กูเอาไว้หา
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยกูบอกเลย
เราจะเหลือรอดหรือเปล่า
กูกลัวแต่ว่าเราจะกูกลัวแต่ว่าเราจะไปไวมากกว่า
เออปรับเมาส์กัน
ไอ้เหี้ยแล้วขนาดสี่คนยังเล่นครึ่งชั่วโมงเกมหนึ่งชั่วโมงนึงไอ้เนี่ยกูเล่นเกมเดียวเนี่ยพอดีเลย
ว่ากู
ใช่ใช่ก็อยากเทสเฉยๆไง
ไปอาบน้ำ ไปทำงาน
อัดให้น้องๆหนูๆได้ดูกัน อะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมก็จะได้สำรวจ
แล้วทีนี้รอโหลด
โหลดนี่ต้องโหลดของคนของรอแปดคนเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ต้องโหลดมันโหลดไวมากเลย
อืมกลัวโหลดกันแล้วแหละ มาแล้ววะกู
มาครับ
ผม
อยู่ข้างเครื่องเลย
มาในโหมดสองวี
ดูดิกูอยากรู้ไม่กี่เครื่องไอ้สัตว์
เอสแปด นะครับทุกคน ซึ่งแบ่งเป็นผู้รอดชีวิตแปดคนแล้วก็
แปดเครื่องจริงๆด้วยไอ้สัตว์
แล้วก็ฆาตกร สองคน
เลยสัตว์
กูบอกแล้ว
ละระบายไอ้สัตว์
แล้วถ้าเป็นละบายสองตัว
ตัวแรกอะ
สัตว์
โอ้แล้วบ้านแล้วบ้านละระบายด้วยเอามีคนเจอแล้ว
มันจะปั่นต่อไอ้เหี้ยวิ่งหาพ่องอะ
เอ้าโดนจับแล้วอีกตัวเป็นเดเลดอีกตัวเป็นเดเลด
เอ้า ตัวใช่ปะ
โอ้โหเจอแล้ว ตีไม่โดนตีไม่โดน จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่โอ้โหโดนแน่โดนแล้วโดนแล้วจานเอ้าติดไม้ โอ้โหล้มง่ายเกิน เอาแล้วเหยียบ
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
เอาแล้วมันเหยียบเหยียบมาเลยอ่ะ มันเหยียบมาไวมากเพื่อนนี่อยู่ดีก็โดนแล้ว
ไอ้เหี้ย แปดคนมีกูปั่นอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
เออนั่นดิทำไมไม่ช่วยกันปั่น
หัวควยดีวะโอ้ยแปดคนเด็ก
มี perk perk ที่ให้มามี perk มองไม้ perk อะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วก็ perk sprint ไม่ฮิวเลย
แต่ตัวจะให้ perk ต่างกันเว้ย
ไอ้เหี้ยแปดคนแม่งปั่นอยู่คนเดียว
บอกแล้วแปดเครื่องนะครับเครื่องที่มีก็แปดเครื่อง โอ้ก็ละหนกันเลยทีเดียว
ลำบากไรเหี้ยถ้าถ้าไม่มีใครปั่นแล้วกูปั่นแปดเครื่องไอ้สัตว์
เรียบร้อย ตรงนั้นโดน ไปเพื่อนหาเครื่องปั่นดีกว่า
นี่เครื่องแต่อาบายอยู่แถวนี้
โอ้โหทั้งเดเลททั้งระบายดูดิไอ้นั่นโดนลุม
ปั่นอยู่เขาจะปั่นเร็วอยู่นะ
ไอ้คน
น้ำ เราไม่ไล่เราเราช่วยกันหลบ
มองอะไรไอ้คน ไอ้ไอ้คนโดนห้อยอย่างมึงไม่ดูเลย
ไอ้จัดเลยมันล่อมาทางกู
มันต้องปั่นช่วยกันเว้ย ตอนนี้ครับติดเครื่องก่อนทุกคน มาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยมึงล่อมาทางกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยโดนโดนแขวนสองไม่มีใครที่ไปช่วยเพื่อนเลย
กูหาไม่เจอดีว่าตรงไหน
ช่วยแล้วเนี่ย
มึงมีออร่าเห็นออร่าเลยเนี่ย
แต่ว่าการปั่นมันปั่นไวขึ้นนะ
เออ
เจ็ดเครื่องเสร็จไปเครื่องเดียว
โอ้โหกูล่วงไอ้กัด
ไม่นะเฟิร์ส
โอ้โห ไอ้เฮียนั่นลากมาทำคุยอะไรก็ไม่รู้ยัดแม่
มีต้องแปดคนละ
ปั่นของกูอยู่ดีๆมาช่วยเกะกัด
อืมเสียงมาเสียงมาเสียงมา
มันขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้นั่นลงมาละ
อยู่กับกูตัวหนึ่ง
อยู่กูตัวนึง
อยู่กูเป็นระบาย เฮ้ยหรือว่าเราเราเราจุกได้นะระบายไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยตึงมาก
ระบายกับเดอะเลดสองตัวโอ้ my god
กูโดนไอสัตว์โดนลูกไอ้เหี้ยสองลูกหนึ่งไอ้สัตว์
กูโดนลุมกูโดนลุมโอ้
ไม่โดน
มึงก็แยกทางกันไปเค
ไม่โดนไอ้เหี้ย ไม่ไม่โดน ไม่โดนไอ้สัตว์เออเอาไอ้เหี้ยกูโดนสองลุมหนึ่งไอ้สัตว์
แล้วแล้ว แล้วฮิวไม่ได้ <laughs> โดนแซนด์วิช
คุย
มันต้องให้ตัวฮิวฮิวเท่านั้นเว้ย
แม่งตัวหนึ่งฟาดกูไม่โดนแม่งโดนสองลุมหนึ่งไอ้สัตว์
ใช่ไหม
ต้องตาย
สำรวจน่าจะอันนี้มั้งเนี่ย
ก็สำรวจมาหาโทเทม
โอ้โห
โอ้ปั่นสามคน
กูอนาถ
มันเห็น
เย็ดเค
กูโคตรอนาถเลยสัตว์เมื่อกี้ไอ้สัตว์โดนสองลุมหนึ่งเนี่ย
โดนเหมือนกันเมื่อกี้
ว่าฆาตกรมาด้วยกันด้วยไอ้เหี้ยคุยกันด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออกูว่าฆาตกรมาด้วยกันเนี่ย
เออมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ไอ้เหี้ย
หาเครื่องเร็วหาเครื่องเร็ว เจอแล้ว
คนเจ็บโดนไล่
โอ้ไอ้นั่นโดนลุมอ่ะ
ล่วง
เออมันมาด้วยกันมาเนี่ย
กูเอาขึ้นไปตะกี้
ลุมลุมฮิวลุมฮิวเลยลุมฮิวเลย
มามามารีบปั่นเลย เรียบร้อยตายแล้วหนึ่ง
พี่มันมาแล้ว
กูหลบกูหลบกูหลบหลบหลบแบบเนียนๆแล้วก็ปั่น เขาเรียกว่าหลบปั่นแบบเนียนๆไอ้ระบายอ่ะไม่ใช่ประเด็นหรอกไอ้เดเลดนี่สิ โอเคโอเคตอนนี้แต่ละคนแตะเครื่องแล้วครับช่วยกัน ขยำเครื่องตอนนี้ เดี๋ยวเครื่องฝั่งนู้นน่าจะเหลือเยอะเลยอ่ะเฟิร์ส เอาละครับสี่เครื่องกับอีกเจ็ดผู้รอดชีวิต
ไอสัตว์เอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ได้อยู่นะเฟิร์สกูว่า
กูโดนลุมอีกแล้ว
กูล้มง่ายไปหน่อย
โอ้โหแม่งเอ้ย
สวยว่ะ เฟิร์สเราเราไปฝั่งนู้นนี่นี่เครื่องนู้นเครื่องนู้นเครื่องนู้น
เครื่องล่างเครื่องล่าง
ไล่ปั่นให้มันหมดเลย อุ้ย ไล่หนึ่ง ไม่มีใครไปช่วยไม้นะไม้อยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรง
โอ้ไม้อยู่ฝั่งนู้นเฟิร์สเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป เราช่วยอยู่เพื่อนก็ต้องไป ทีนี้เครื่องเราจะฝั่งนู้นนะทีนี้คิดว่า น้องไม่จ้า อุ้ยวิ่งเลย เสาไม่มีไม่มีเสา เดี๋ยวฮิวให้เลยเดี๋ยวฮิวให้เลย เครื่องอะไรแต่ฝั่งนู้นออกมา
กูไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อนกูช่วยเพื่อนอีกคนก่อน
ได้ได้ได้
เออ
อุ้ย
โอ้โห
เขาขอโทษ มันไล่มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่เรียบร้อย
ขนาด
ไม่ใช่สายฮิวเหรอทำไมรู้สึกฮิวช้า ไม้มาแล้วไม้
โอ้โหมาเหี้ย
ไล่ให้ไม้ล่อให้ล่อให้เอาไม้
ไอสัตว์
วิ่งไปเพื่อน เถียดให้เถียดให้ไม้มันดัก
เออเรียบร้อยลาก่อนเพื่อน้
ไม ไม่
ไปก็แล้ว
เรียวแล้วไปก่อนเพื่อนไหนบอกจะรอดสามคน
ไอสัตว์คลิปจบเร็ววะ
คลิปจบเร็วว่ะ โอ้มันไล่กูต่อเพื่อนชิบหายแล้ว
กูไปคู่กับลาล่าเลยวะ
โอ้โห เราบอสโทรมาในตอนนี้ โดดไม้ครับทุกคน เอ้า อะไรอ่ะทุกคนโดดไม้ แล้วกูมาเกิดใกล้เพื่อน ฮิวให้หน่อยเจเจ ฉันที่จะกดโดดไม้ โอ้โหสองตัวอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
อยู่กับกูไอ้สัตว์
ในเพียบ เครื่องเราอยู่ฝั่งนู้นหมดแน่เลยว่ะ อู้แหลกแหลกแหลกไม่แหลกด้วย บอสโทรมามีอะไรเนาะวันนี้เนาะ มีชำระชำระมันชำระโทเทมเพื่ออะไรมีคนไทยโทเทมไฟอะ ไม่มีเครื่องอยู่แถวนี้มาได้ยินเสียง ไปปั่นช่วยเพื่อนกัน
โอ้ยเอ้ย
ไม่นะเฟิร์ส ได้ยินเสียงเครื่องเร็วรีบจุ่มรีบจุ่ม อีกสามเครื่องเท่านั้นเฟิร์ส เราตอนนี้ครับเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ หกคน กับอีกสามเครื่องเท่านั้น
โอ้ยเอ้ยไปไม้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าได้ถ่วงอยู่ถือว่าได้ถ่วงอยู่ ปั่นให้มันเสร็จก่อนนี่เพื่อนๆเราจะฉีกแผลกันทำแปะอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหเจอดักหน้า โอ้โหเรียบร้อยเฟิร์ส ฉันอาจจะเป็นรายต่อไป หลบก่อน
ไอ้สัตว์มึงเห็นไหมเนี่ยมัน
หาไม่เจอหากูไม่เจอหากูไม่เจอ สวยแล้ว สวยแล้วไปเล่นบ้านไปเล่นบ้าน โหไล่รัวว่ะไล่รัวว่ะ
กูทวงเดเลทอยู่
อยู่กูอยู่กูเป็นอันนั้น
โอ้โหล่วงว่ะจบ
จบว่าเฟิร์ส จุกอยู่จุกอยู่ เฮ้ยเรียบร้อยจบเหมือนกันเฟิร์ส
เรียบร้อย
เฮ้ยหลบได้ ยังหลบได้อยู่เฟิร์ส
จบ กูไปละ
โอ้เจอเดเลดักโอ้โห
เดี๋ยว แต่กูไปไปก็ยังเหลือสามเครื่องก็เดิมไปแหละ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีโอกาสปั่นเลยยัดแต่กูจะช่วยอยู่ที่ไอ้สัตว์
แล้วเจอเดเลดักโอ้เรียบร้อย จี จี ทุกคน เกมไว โอ้โหจุกอย่างเทพเจอเดเลดัก
อ๋อ เล่นเกมไม่ถึงสิบนาทีว่ะ
เออ
เร็วกว่านั้นอยู่อะ
สี่
เร็วเร็วเร็ว
สี่ วี เอส หนึ่งอีกไอ้สัตว์ ฆาตกรมันเยอะมันฆ่าง่าย
มันดักซ้ายดักขวากินทีละคนทีละคนเริ่มเกมมาไม่ไม่มีใครปัดไฟเลย
แม่งไล่กระทืบไอ้สัตว์
อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับอย่าหาทำ อย่าเฮ็ดออกมา มัวเสือตัวลิงไปเบิร์ด